เอ๊ะ จ๊ะมีอะไรจ๊ะมีอะไรเหรอ ฮะอะไร skin นี้ใช้ได้แค่ แปดชั่วโมงต้องเหลือเยอะแล้วล่ะ
It won't take too long. I'll be done, just sing this song. So wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design. Let's build a dog out of sticks and twine.
ก็อย่างที่พูดไปต้นคลิปนะคะว่า แมทเมื่อกี้มันใช้ได้ถึงแค่ อีกแค่แปดชั่วโมงเท่านั้นนะคะเราก็เลยจะมาเล่นกันเนาะ แม่กันดับด้วยกันจะได้เพิ่ม F เวลด้วย รู้สึกดีเนาะอ๋อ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  วู้ฮู้ ยินดีต้อนรับสู่ กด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  ยินดีต้อนรับสู่ Identity V แล้วก็ทุกคนนะคะก็ได้เจอกับคนน่ารักอย่างคน เอ๊ะเมื่อกี้ฉันคิดว่ามีคนพูดอยู่นะ ฉันมาขัดเขาหรือเปล่าเนี่ยหุยแย่จังเลยอ่ะ กดสิกดสิ skin จะได้แค่แปดชั่วโมงแล้วรีบกดสิยะ ฆาตกรก็กดสิ กด ต้องพิมพ์บอกใช่ไหมหรือจะกดเนี่ยฮะ โอ้โหสวัสดี เอ๊ะ อืมที่นี่ดูเงียบเหงาจังเลยนะชิปมัง ต้องตะโกนเรียกแล้วล่ะ แอม มีใครอยู่ไหมคะ ที่นี่มันรารัก ว้าวฆาตกรวันนี้คือพี่ช่างภาพล่ะผีเซลฟี่ พี่ช่างภาพคะมาแล้วค่ะอยู่ไหนเอ่ยโอ้ เขาเข้าไปในกล้องละเธอ เออนั่นมันร่างฉันอย่ามาทำร้ายร่างของฉันนะ นั่นร่างของฉันอย่าทำร้ายร่างของฉัน ฉันจะทุสู้ให้ถึงที่สุด เพราะนั่นคือร่างของฉัน เห็นฉันไหมฉันก็มาโรคของแกอะอะอะโรคขาวดำเลยเธอ วิ่งอย่าทำร้ายตัวฉันอย่าทำร้ายตัวฉัน นี่แน่ นี่แน่ ไอ้มันโดนแล้วกระตุกด้วย เอาล่ะวิ่งวิ่งหนีวิ่ง วิ่ง วิ่งอ้าคาวบอยโดนแล้วฉันโดนมัดแล้วฉันโดนหิ้วแล้ว อ้า ช่วยด้วย เฮ้ยมาหิ้วหิ้วก่อน โอ้ย หมดพลังโอ้ยหมดพอดีเลยอ่ะ มาช่วยฉันหน่อย อะดอกแดกดอกแดกอะดอกแดกดอกแดกอะโอ้ยโอ้ยทำไมมันน่าหวาดกลัวอย่างนี้นะ โอ้ยโอ้ยฉันเหนื่อยทรมานเจ็บแผล เจ็บใจมันนี่แหละ ฉันต้องเรียกหาคน มาช่วยฉันหน่อย ได้โปรด ฉันเห็นเธอนะ เฮล แสงสว่างหลังเทียนมาแล้ว ขอบคุณ ขอบคุณจริงๆนะ ที่ทำให้ฉันได้หายดีในวันนี้ ฉันรู้สึกปลื้มใจมากๆเลย อ่ะอ่ะอ่ะหนีกันหมดเลย โอ้ โอ้ฉันจะมาช่วยเขา ดีไหมนะ อะเด้ โอ้ฉันอยากถ่ายภาพ ผีเซลฟี่คะถ่ายภาพให้หน่อยค่ะ เอ๊ะ พี่เขาไปไหนล่ะ พี่พี่เขาไปไหนล่ะ พี่เขาอยู่ในนั้น พี่พี่พี่เซลฟี่คะ หนูขอถ่ายรูปด้วยค่ะ นี่นี่ติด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  ติด วิ่งสิจ้ารออะไรล่ะ ฮะฉันมาผิดทินหน่อยๆเฮ้ย พี่เซลฟี่เขามาแล้ว อ่าพี่เซลฟี่ แล้วก็ พี่เซลฟี่เขาใจร้ายจังเลยอ่ะเขาเห็นฉันแล้วอ่ะ ทำไมเออภาพข้างนอกมันดูน่ากลัวน่ากลัวแต่ทำไมภาพข้างในมันดูแบบแบบเหมือนคนปกติอ่ะ ฉันไม่เข้าใจพี่เลยอ่ะปกติมันคนปกติคนในนั้นมันต้องน่ากลัวสิ ใช่ไหม เฮ้ยไม่เข้าใจพี่เขาเลยจริงๆ Help Help คาวบอยโดนเรียบร้อยสมน้ำหน้า อ่ะฮ่าฮ่าฮ่า มีคนมาช่วยเขาแล้วแต่ แล้วคนช่วยฉันล่ะ ไปไหนหมดอ่ะ เล่นกันไหมเล่นไพ่พี่เซลฟี่ถ่ายรูปให้หน่อยสิอยากถ่ายรูปอ่ะ มามามาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เอาล่ะคนนั้นเขาฮิวกันเสร็จแล้วแต่ไม่มีใครมาฮิวฉันเลยล่ะ เอาล่ะต้องใช้เสียงตะโกนพิสดาร ถ้าใช้เสียงนี้แล้วก็ทุกคนจะสามารถได้ยินเสียงฉัน แอม ฉันไปก่อนไม่ต้องมาช่วยแล้ว bye bye ดูแลตัวเองกันด้วยนะ bye bye ไปตายซะ ฉันขอพูดตรงๆเลยนะขอให้มันตายตายไปเถอะเพราะว่ามันไม่มาช่วยฉันเลย